Go get it. All these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing? Did I do it right? Yeah, all these thoughts keep me up.
อะไรครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ข้ามเร็วนะครับทั้งในเกมนอกเกม <laughs> เออนั่นแหละช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับนี่ เรียบดูแลสุขภาพด้วยนะคุณดู อืมส่วนนี้ก็ห้องที่ผมทำใหม่เลยครับ เนี่ยขยายเพิ่มไปหนึ่งล็อตนะครับเรียกว่าหนึ่งเออหนึ่ง กระเบื้องนี่จะเป็นที่วางชั้นหนังสือนะครับแล้วก็น้องเออน้องบัดนี่ไม่ใช่ครับผมตั้งชื่อว่าน้องจีจี้เออจีจี้คุงนี่น้องเป็นผู้ชายเออผู้หญิงเออ น้องจีจี้ อันนี้ก็ใช้หนังนะครับกับเอ่อ ไฟเบอร์นะครับหนังใช้หกอันซึ่งผมมีอยู่นะครับนี่ ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานของผมนะครับนี่เอ้ยขยายห้อง ถามว่าทำไมพี่คิดถึงขยายครับเพราะว่า นี่เดียบเอาไว้ถ้า คลี่นะครับมันคือห้องคลี่นะครับนี่มีมาเอ่อมีหน้าต่างด้วยเอาไว้ระบายกลิ่น <laughs> ห้องขี้ผมอยู่ทำตรงนี้เลยคุณดู อ่า นี่เป็นประตูครับถ้าเปิดไว้เนี่ยถ้าไม่ได้ใส่ประตูเนี่ยกลิ่นลืมเลย <laughs> เออเป็นห้องรับรองไว้ในอนาคตนะครับคุณดู เอ่อตรงนี้ครับ อืม เฟอร์นิเจอร์แล้วก็มาตรง อันนี้ นี่ เอ้ยนี่เลยครับ toilet toilet อันไหนที่มันไม่มีในพิมพ์เขียวใช่ไหมครับคือ มันจะเอาไปแลกกับพ่อค้าเอ่อ เอ็น พี ซี ครับ พ่อค้ามีสองฝั่งนะครับคือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา คือซึ่ง มันจะอยู่จุดนี้นะครับเป็นลูกสีเขียวก็เป็นปุ่มสีเอ่อเป็นลูกศรหมุนวนนะครับเนี่ย คือมีพ่อค้าอยู่ตรงนี้ครับไว้ถ้าแลกอุปกรณ์ต่างๆนะครับหรือว่าเราจะ คราฟของที่พ่อค้าต้องการแล้วเอาไปขายแล้วก็ จะได้เหรียญนี่เหรียญนี้เลยที่ผมสงสัยซึ่งสิ่งที่ผมจะทำ มันคือ มันคือแก๊สมีเทนนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่แก๊สมีเทนนะครับมันคือแก๊สเจเนเอ่อ generate นะครับนะ generator ซึ่งเป็นแก๊สไฟฟ้าพลังงานสะอาดนะครับนี่ ต้องไปแลกกับพ่อค้านะครับซึ่งมันใช้เหรียญตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบส่วนตอนนี้เอ่อพี่คิดก็จะสร้างเอ่อ เรียกว่า ปั๊ม <laughs> พี่ครับเอ้ยไม่ใช่ครับเขาเรียกว่าที่ขุด ที่ขุดที่ขุด ที่ขุดน้ำมันเนี่ยครับนี่อันนี้เลยนะครับอู้ยใช้สว่านเออ ใช้สกรูเยอะจังพี่แม่งยี่สิบเลยหรือตอนแรกผมคิดว่าจะใช้น้ำมันเอ่อน้ำมันขุดนะครับที่จริงตะเกียงนี้มันใช้น้ำมันปลานะครับผมนี่คุ้มขมับเลย what the fuck เลย ตะเกียงใช้น้ำมันปลา what the fuck นึกว่าแต่น้ำมันเอ่อ ที่เขาเรียกว่าเลย น้ำมันตับปลาเอาไว้กินแม่งแต่นี่ใช้ตะเกียงใช้น้ำมันเฉย fish oil ในคลิปนี้ แล้วผมอัปเดตคืออัปเดตมาตรงนี้นี่ นี่ผมทำเสาใหม่ครับให้มันเนียนกว่าเดิมเนี่ย แล้วก็มีประตูใช่ไหมครับที่ผมทำ part ที่เรียวครับ เนี่ยเสียงโคตรแสบตูด นี่ก็จะเป็นป้ายหยุดนะครับนี่ ป้ายตัวนี้เลยนะครับ อยู่ตรงนี้ นี่ป้าย stop นี่ใช้เหล็กแค่สี่ก้อน อืม สร้างเลยไหมสร้างเลยก็แล้วกัน นี่ป้าย stop เลยครับเตรียมหนึ่งสองสามสี่โอ้หมดเลย เอาแหละป้าย stop จงมา คือที่ stop อืม ที่ผมอัปเดตต่ออต่อมาก็คือจะเป็นโคมไฟเลยครับติดรอบบ้านนะครับ ซึ่งนี่แหละที่ผมจะไปหาน้ำมันปลานะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็ย้ายจากด้านในมาด้านนอกเลยครับ เรามีภารกิจที่จะต้องทำคือหนึ่งหาพิมพ์เขียวเกี่ยวกับที่ขุด น้ำมันตรงนู้นแล้วก็หาเนื้อปลา อันดับสามคือผมจะทำดาบไปใน นี่ไม่เคยใช้ดาบอ่ะที่จริงผมจะทำ ขวานด้วยนะครับขวานคือตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับ แต่ว่ารอ part หน้าก่อนเอาทีละอย่าง เออซึ่งมันใช้กันดีเลยครับเนี่ย iron ไอ hammer ตัวนี้คือดาบ อืมคาตานะดาบญี่ปุ่นเรานั่นเอง ซึ่งดาบมันใช้แค่ เหล็ก นะครับ กู้ stick อันหนึ่งตีกับที่ตีนะครับนี่ ตอนแรกผมก็ ไม่รู้นะครับไม่โง่ตั้งนาน กี นี่คาตานะของข้าทุ่งมา เอ้ยซากุระเซมมงคาเยชิโย ทุย โอเคผมก็จะสลับนะครับ อืมเอามีดเป็นหลักดีครับ อุ้ยโคตรสวย damage ไม่บอกซะด้วย ดาบดำนิชิดิน ของทันจิโร่ สีไหนฟะ ปกติดาบจะเป็นสีดำอุ้ยสีดำซะด้วยเจี๊ยดำจริงเปล่าวะ ว้าวดาบนิชิดินสีดำจริงด้วย ปานตะวัน ไม่ใช่ตั้งท่าเอ้ยมันตั้งท่าไม่ได้ อุ้ยนี่คือดาบนิชิดินผมเนี่ยเก็บคุณดู เอาหน้าเราจะตามล่าอสูรกัน ไม่เคยมาจริงเลย ผมว่านะ เออว่าผมเคยมาอยู่ กินสิพี่ อันนี้มันเด็ดอะไรไปเด็ก ข้าวโพดหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ข้าวโพด วิ่มีแผง อยากเอาไปอ่ะเอาไปได้อยู่ไหม แต่เราต้องการน้ำมัน เอาไป โอเคไม่เอาไปก็ได้ไป ขอพิมพ์เขียวหน่อยครับ มีพิมพ์เขียวไหมครับ แผงวงจร นี้น็อต เงี้ย ผมจะเอาที่จำเป็นกับผมไปเนี่ยอุ้ยเฟิร์ส บวกร้อยไม่เห็นบวกผมร้อยเลย โอเค ไปบ้านต่อไป เนี่ย ไม่มีธนูแล้วเต้นยากฝ่ะ มานี่สิ ไม่มองไม่เห็นอีก มันโง่หรือมันแกล้งโง่วะเนี่ยมองไม่เห็นกูได้ไง โอ้ยสามตัว สามหรือสี่ มันเห็นกูแล้ว เห็นกูแล้ว ตัวเดียวหรือเปล่า โอ้โหสองตัว เหี้ย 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 สวยข่อยได้ไง อุ้ย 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 เฮ้ย ไม่ดับกู อุ้ยอุ้ย โอเคมีเลือดอยู่มียาอยู่ โอ้ยมีย่อยเอ้ยออก เกือบตุย ดาบนี่จะดินพี่ไม่เห็นแรงเลย แม่งดีไม่ติดฉี ไม่งั้นกูเป็นซอมบี้ตุยแล้วมันเดินไปไหนตัวนั้นวะมันเด็ดอะไรของมัน <laughs> ไปไหนไม่รู้ มันน่าจะกลัวดาบนี่จะดินผม สายไฟ อุ้ยนี่ไงขอบคุณครับเห็นไว้เห็นไว้เห็นไว้ อืมยีผมว่าจะทำ เอ่อ ที่ขุด ขุดน้ำมันอยู่ในแวะ อืมยี สวย อืม อุ้ยอยู่โคตรลึกเลยเว้ย เฮ้ย สองตัว ไอ้นี่กูจับจังหวะมันได้ มึงมา อ๊บ อุ้ย อ๊บอืม อ๊บ จึ๊บ ไอ้เหี้ยทำไมยิ่งเล่นยิ่งมึงจุกเก่งวะ มาดิ มาดิ วิ่งวิ่ง เดี๋ยวตุยแล้ววิ่ง วิ่งไปไหนเฮ้ยไอ้เหี้ยกูพูดเล่น กูพูดเล่น ไอ้ เออเนี่ย ชื่ออะไรกูวะเนี่ย ไอ้ไอ้ลิง เอ้ยเอามันหมอบ หมอบหาเมีย เออหมอบ เชี่ยทำไมมันหมอบอะเล่นมาไม่ไม่เคยหมอบ เมื่อกี้ โอ้ยชีวิต เออกินพวกนี้ก่อนเดี๋ยวสามนาที โอเค วิ่งเข้าบ้าน วิ่งด้วยความเร็วแสงจบจบขึ้นบ้าน เอายา มียาไหมมียาไหม โอเคมียามีไหมมีอุ้ยเจอนี่ด้วยอุ้ยเอายาก่อนโอเคห้าสิบยังดี โอ้ย เขายังจูอ่ะ อืมพิมพ์เขียว ผมว่าเอ่อจะทำ ที่ปลูกผักอยู่นะครับ อืม แต่ว่าผักเราก็มีแล้วไง <laughs> เรามีผักอยู่ไง เอ๊ะก็นั่นแหละทำที่ปลูกผักอืมเย่ขอบคุณเก็บ คือผมอัด เวลาอัดคลิปเนี่ยผมจะ เอ่อกดทีละช็อตเลยนะครับแบบเออถ่ายช็อตหนึ่งได้แล้วต้องแบบกดบันทึกแล้วก็ถ่ายช็อตทีเรื่อยๆซึ่งไมค์มันไม่รู้เป็นอะไรที่ผมเคยบอกว่าไมค์มันเสียงหนูท่อเลยครับไม่มีปัญหาผมแบบในอัดใหม่เลย อืมท้อเลยผมเนี่ย ไม่ก่อนจะเข้ามาเกมไม่ <laughs> ไม่อันนี้ไม่โหลดเลยไม่โหลดไอ้ภาพที่มัน เอช ดี กูนึกว่าแต่ดินน้ำมัน ดูเย่ ไหนว่าทราย นี่คือการทำทรายนะครับคุณดูครับ นี่เนื้อทรายปุ๊บ เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไอ้ตัวหนังสือมันใหญ่ขึ้นมาพี่ เกมตัวเกมไปทำอะไรหรือเปล่าเนี่ย เออ นี่นะครับ คือใช้โต๊ะ อ่าขั้นสูงนะครับทำทรายปกติมันต้องใช้อ่าที่ทุบตีดาบไม่ใช่เหรอวะ โอเค แล้วก็ พอเราได้ทรายมาสิบอันแล้วใช่ไหม เอามาเผาเป็นกระจกนะครับนี่เหมือนไมน์คราฟเลย นี่นี่นะครับไหนวะ อันนี้ เกียร์นี้เลยนี่ เกียร์ เผาเลยสิบอัน ง่ายมากไหมตอนนี้คืออลูมิเนียม หรือเหล็กปะน่าจะเป็นอลูมิเนียมนี่ครับ เกียร์ มีกระจกแล้วต่อไปก็เหลือแต่ เอ่อ เนื้อปลาเผา นะครับ มันได้ไงนี่ไงเอ๊ะเป็นยัง มันจะเป็นอะไร เฮ้ย เอาปลาไปทำไง เอาปลาไปย่างโง่ถึงจะได้เนื้อ ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกมาออกมามีปลาตัวไหนยังไม่ เมื่อกี้ ลองเอามาย่างก่อนนะครับเอ้าเฮ้ยได้ตัวนี้ล่ะ ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ เอ้าแล้วเนื้อปลาไงครับ ดูเนื้อปลาแรกไงเนี่ย ต้องการเนื้อปลา เอ้ยทำไงดีเฮ้ยไม่รู้จริง เมื่อกี้ถึงไหนเลยนะ เมื่อกี้ถึงเรื่องตกเป็ดใช่ไหมครับแต่ว่าผมไปดูมาแล้วนะว่าเคสที่มันขึ้นแบบนี้คืออ่า เอ ที วี location นะครับนี่ซึ่งเป็นรถเอ่อรถเอ่อบิ๊กฟุตน้อยนะครับนี่บิ๊กฟุตอันน้อยนะครับนี่เคสขึ้นมาส่วนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรค่อยหาอีกทีแต่ส่วนนี้มันคือรถ เอ ที วี นะครับรถเอ่อ บิ๊กฟุตน้อยนะครับสามารถขี่มันบอกว่าอะไรครับให้หา รถ เอ ที วี ในจุด พี โอ แอล นะครับ อ่าจุด อ่าเขาเรียกว่าจุดขายเหรียญพ่อค้าพอยต์ประมาณนี้นะครับเนี่ยดีดีเมื่อกี้ซึ่งมันอยู่ประมาณตรงนี้เนี่ยไปไปตรงไหนกัน ตรงที่ใกล้นะครับ อืมไปตรงตรงนี้ดีกว่าใกล้ ก่อนจะเอ่อเข้าเรื่องนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เออก่อนจะเข้าเรื่องขอ เอ่อตั้งตรงนี้โก้นะครับเดี๋ยวผมมาตกปลาให้ดูนะครับคลิปนี้คุณดู อืม ก็เป็นคลิปหน้าดีกว่า <laughs> ยังไงคุณดู เออไหนๆก็มันขึ้นแล้ว เราจะได้รถไม่ขี่กันด้วยครับ แจ่มเมียว เอาแหน่ถังน้ำมัน เออ เอาสายใส่ สายใส่อ๋อสายมันอยู่ด้านล่าง โอเค แบบนี้โอ้โหสกูยี่สิบ อะไรอีกอะ สเตท อิงกอต โอ้ใช้เยอะมากเลย เมง จี ค่อยเมสร้าง นี่ ค่อยมาสร้างกันกันดู อืมส่วนคลิปนี้ ผมแอบจะมาตกเบ็ดให้ดูแล้วก็ไป เอา รถก่อนนะครับ อืม ถึงไหนเลยไหมนี่ไงเนื้อปลา ซึ่งตัวเกมแม่งไม่ได้บอกมาครับคุณดู เยี่ยมากตัวเกมแม่งไม่บอกว่าวิธีการแล่เนื้อปลาแม่งมันก็เหมือนกับแล่นี่อันนี้สุก สุกมันจะแล่ไม่ได้หรือว่าแล่ได้ไหม นี่นะครับวางลงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ถือมีดหรือถือขวานก็ได้จิ๊บ นี่ อ่าที่จริงอ่ะต้องใช้ไอ้เนื้อเนื้อปลาดิบ มิ่ง มิ่งเนื้อนี่ไม่ได้นี่ต้องใช้ปลาที่ยังไม่ตากแข็งเออแต่ เออคือผมไม่รู้ผมไม่รู้ย่อมไม่ผิดผมบอกแล้วนี่คลิกขวาแล้วก็ปาดเอาเนื้ออืมเหมือนปาดเนื้อไก่มันเนี่ย นี่ไหนขอลองเอ่อคราฟก่อนเนี่ยน้ำมันปลาเนี่ย โอเค ได้มาพอดีเลย มันจะคราฟในโต๊ะไอ้ขั้นสูงหรือเปล่า อ่า โอเคแล้วก็ นี่ ได้แล้วนี่ไง น้ำมันปลาเลยครับ Rich Oil แย่ ก็จะรู้วิธีแม่ง พากเสียงไป สิบกว่ารอบแล้วเจ๋งมาก อืมยีมันดึก อืม แล้วเป็นบ้าอะไรไปยืนตรงน้ำเนี่ยพี่ ถ้ามีธนูเนี่ย มีธนูจะมันกว่านี้นะครับ เอ้ย หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้าน ตรงตีนเขานะครับแล้วก็มีต้นสน เนื้อ ผมเนี่ยเอ่อ บ้านยังใหญ่เลยเบ๊ โอ้ยใหญ่อยู่นะหมู่บ้านติดริมถนน อืมเห็นกี่ตัวหนึ่งตัว เนี่ย แล้วบ้านไหนมันเป็น เอ็น พี ซี แบบนี้ โอ้สองตัว เออ อืม สุดยอดเลยเท่ วิ่งแตงโม เมล็ดเมลอน วิ่งชีฟต้องการ ชีฟอีกแล้ว ปกกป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 ก นี่บอกว่าแบบเดินแบบดีๆมันเจอพิมพ์เขียว ไหนๆเราได้มาเลย เอ้ยเจอที่ผสมยา ไหนๆไหนๆเราได้มาเอ็มก็ต้องเอาให้คุ้มนะครับอุตส่าห์เดินมาเหนื่อย มีน็อตซะด้วย นี่สองตัวแม่งเดินใกล้ชิดกัน กะว่าแบบ ให้กูแบบโดนควิด คูณสอง damage วิหมู่บ้านนี้โคตรใหญ่เลยเว้ย ตรงนี้ก็มี โอเค ในบ้านไหนแบบเป็น เอ็น พี ซี เนี่ย มามึงมาแล้ว อ๊บไอชิ้นนี้ตีสามที แม่ง แม่ง เอ้ยกูเชื่อ ไอ้เชี่ย ไอ้วี ติดเชื้อไอ้เหี้ยยัง ไม่มีอยู่ อันไหนอันนี้ หายแล้วหมดแล้ว คลิปหน้านี้ต้อง ต้องหาที่ครับ ต้องหาที่ครับวันนี้เลย ไม่งั้นไม่ไหวผมว่าบ้านนี้แน่นอน เล่นกับผมเนี่ย ไม่ใช่ปะอุ้ยเจอพิมพ์เขียวคุณครับ อะไรดี อ่าถูกคลี่ป่ะ เออเอาอะไรดีฟะ ที่ไหน นี่โอ้นี่นี่นี่เลยนี่เลย นี่มันคือเออ เชฟกระทะร่อน <laughs> เชฟกระทะเหล็กไม่ใช่ มันคืออะไรเตานะครับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ทุย ไม่ใช่มันคือเตาทำอาหารอืม บ้านหลังนี้หรือเปล่าฟ้า มันหายากมันจะบ้านหลังนี้นะ โอ้ยโหแม่ง เจ๊พูดไม่จาเลยเหรอเจ๊ เจ๊เขียนว่าอาร์มี่หรือเปล่าเนี่ย โอเค เข้าไปหาเจ๊ได้ไหมขโมยได้ เจ๊ไม่กลัวซอมบี้เหรอครับเจ๊ยืนอยู่คนเดียวเนี่ย เอ๊ะมีใครรองเท้าดิ โอเคอันนี้นี่ห้านจริงด้วย เอาแหละ อยู่ตรงไหนฟะ อุ้ยอยู่ตรงที่เดิมนะครับ อืมที่เราเดินมา สวยเลยแบบเนี้ยขากลับพอดี ไปแล้วจ้าเจ๊ เอาปิดประตูให้ด้วย มีมันอะไร ตอนแรกว่าจะไม่ปิดนะ พาเจ๊ไม่คุยด้วย แต่ฟะ โอ้นี่ไง จะ มึงให้เหรียญหายกูนี่เหรอ แล้วรถหายไปไหน หลังจากที่ ผมเดิน จากตรงนี้นะครับมาตรงนี้กลับบ้าน เนื่องจากผมมี ความคิดที่ว่า ผมจะกลับบ้านเออ มานะครับเนื่องจาก เออมันเป็นแค่พ่วงนะครับมันไม่ใช่เออ อ่า location ของ รถของสีแดงนะครับเนี่ย car นั่นเองครับได้เป็นสีแดงหรือว่าสีม่วงจำไม่ได้ มันน่าจะขึ้น quest มานะครับเช่นนี่ครับกดตัว J ขึ้น quest มา เดี๋ยวผมจะหาอันนี้ก่อนนะครับอะไร เพื่อเอาอะไรไปซ่อมไอ ไอรถเอ่อ พ่วงนะครับ เอ ที วี เนี่ย เนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ขึ้น quest นะครับกลัวมันจะไม่ขึ้น quest ไม่ใช่ quest ถ้ามันไม่ขึ้น quest เนี่ยเราก็ไม่สามารถอ่า นั่นแหละไป quest ต่อไปได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ผมเลยต้องกลับบ้านมาเพื่อจะทำอุปกรณ์ไปใส่นั่นเองน่าจะเป็นคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ มาตกปลาให้คุณดูดูเฉยๆ ก็ เออตอนแรกจะทำ ที่ขุดน้ำมันเนี่ยแต่ต้องไปหาอุปกรณ์ก่อนนะครับไม่งั้นนะครับคุณดู มันจะนานเนี่ย มาอุปกรณ์นี้บอกเลยว่าเป็นชั่วโมงขึ้นนะครับแล้วหายากด้วย เออมันเป็นอะไรที่ผมไม่เคยเจอด้วยครับแค่เออน็อต ก็ปาไปแล้วยี่สิบ ไก่ที่ไหนมันรอไหม นี่ อืมอุ้ยสายไฟสายไฟ คลิปนี้ก็มาตกปลาให้คนดูดู เฉยๆนะครับ ก็มาวาง อ่าที่ขุดน้ำมันแบบเป็นเขียวด้วย อืมเอาแหละ ที่ตกปลาผมทำใหม่แล้วนะครับ อืมนี่เลยเก็บมาไว้นี่ใครเนี่ยมันลองไปเฮ้ย น้องกิจี้ก็ยังไม่ทำ โอเคทำน้องกิจี้ก่อน อืม น้องกิจี้ต้องการ หนังในเก็บ อันไหนไป เกียร์นี้ แล้วก็ ไฟเบอร์ โอเค ไปน้องจีจี้จงออกมา น้องจีจี้จำได้ไหมจำไม่ได้เด็กน้องเป็น มัดนี่กระต่ายน้องนี่ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมไป จุดพ่อแม่ค้ามาได้แม่ค้าที่ ไม่พูดกับผม <laughs> เอ้ยเจ๊แก่เลยผมได้ไปแลก แลกเอา โถส้วมมาเลยครับเนอะ อืม เพราะว่า ผมไม่ได้อัดคลิปไงแต่ผมเดินไปอีกรอบเพื่อไปแลกนะครับไหนๆก็ได้มาแล้ว มันอยู่ตรงไหนไปเกมอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงเฟอร์นิเจอร์นะครับแล้วก็ตรง bedroom นี่เออมีอ่างน้ำเลยไม่รู้จะอาบน้ำได้หรือเปล่า เออตั้งโถขี้เลย ตั้งโถขี้ เอออันนี้เลย เอาไว้ตรงไหนดี ตรงกลางแม่ง <laughs> เย่ ขี้แม่งนี่ ก็ อ่า ลงไว้แม่งให้หมดเลย อืมอ่างอาบน้ำ น้ำเอาไว้ตรงนี้ อืม อาบเสร็จก็ดูชมนกชมบรรยากาศได้เลยครับมีหน้าต่างว้าว ก็อีกอันสุดท้าย มันคือที่ล้างตูด <laughs> ไม่น่าใช่ที่ล้างมือเลย ใช้ของอะไรอย่างไม่เยอะจะหาย อืมเย่เดี๋ยวไว้นี่ นี่ไว้นี่เลย ที่ล้างตูด นี่ แหลมเลยโอเคเอาประมาณไว้เท่านี้นะครับคุณดู อืม แล้วแหละเดี๋ยวไปตกเบ็ดแต่ไปตกเบ็ดให้คุณดูดูก่อน นี่ อาจจะ อืมเย่ แต่ผม save ก่อนนะคุณดู save เนี่ยตัวหนังสือเซฟใจหรือว่าผมคิดไปเองนะ เออเอาแหละไม่ต้องเบียดให้คนดูดูกันเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมีตรงนี้หนึ่งหนึ่งนี่เดี๋ยวไม่พอหรอก อืม เย่ จะปิดช่วง ทุ่มหนึ่งเลยครับ ถ้าเป็นประเทศไทยน่าจะทุ่มหนึ่งนี่แต่ว่าต่างประเทศก็ประมาณห้าโมงเย็นในประมาณเนี้ย จุ้ม นี่คือวิธีการตกปิด เออเออเออ มีกระตุกกระตุก ตึบตึบตึบนี่ก็ได้นะครับเดี๋ยวก็กดคลิกขวาค้างเลยครับมันจะดึงมา ยีได้ยัง เออ ตรงแรก อืม อย่างงี้ก็จะได้เนื้อปลาดิบมา ว่าแต่อะไรวะเนี่ย หมูน้ำเหรอ มันมีมันไม่ใช่หมูป่ามันคือหมูน้ำ ปลาถึงไปเลยกระโดดปลา นี่ จุ๋ม ไม่ถึงอ่ะ เย่วิดาวเต็มเลย เป็นนกนางแอ่นด้วย จิ๊บ อุ้ยอุ้ย ดึงแรงดึงแรง ปลาอะไรแฟ่ไปยุดไม่ใช่ เย่ มันปลานี้ผมว่ามันคล้ายๆ แหมปลาหมอ ไม่ <laughs> ใช่ปลานิล นี่ โอเค เมื่อกี้คุณดูคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าราตรีสวัสดิ์กับ ดวงดาวที่ระยิบระยับ <laughs> มันไม่ระยิบหรอกครับแต่ผม พูดเอง เนี่ย เออเป็นว่าคลิปนี้ก็ see you again tomorrow ครับคลิปหน้าเอ่อ part หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวค่อยมารับชมกันนะครับน่าจะเป็นเอ่อผมเอ่อ เอาอุปกรณ์ที่ซ่อมนะครับไปใส่ ตัวนี้เลยครับ กลัวแบบ quest ต่อไปมัน quest ต่อไปมันจะไม่ขึ้นนะครับเช่นเอ่อ สีม่วงสีเหลืองสีแดงเผื่อมันขึ้นมาแบบตะกี้แบบนี้เลยนี่นี่แบบนี้ อืมอยู่ดีๆมันก็ขึ้นมาวันนี้ เล่นจนแบบใกล้จะจบแล้วไม่ขึ้นมา โอเคครับวันนี้ก็บายบายจ้า